สวัสดีครับพี่น้องครับเลิกงานแล้วครับมื้อนี้ปาร์ตี้ต่อฮะ จันจันดิวครับ ขาเป็ดมื้อนี้ สังหารเป็ด
อ๋อเปลี่ยนตัวได้ว่าได้
เดี๋ยว พา เดี๋ยวจะพาเขาคั่วไปเบิ่ง
ห้าร้อยนี่
มึงหัน สวัสดีครับ
รู้ว่า โอนเพียห้าร้อยหมดเลย
โอ้
มาเป็ด
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
มันจะเสีย
สุดยอดเลย
ไปกินเขาอยู่น้ำไฟอยู่
มันอุโปนะ
บออยู่ตลาด
กำลังไปช่วงการคั่วครับนี่
ทางกว้างพี่น้อง
เมื่อเมื่อคืนนี้ไปซื้อเบียร์อยู่บ้าน พอคิมหมดเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไกล
โอ้เบิดไปรอบ
มาโลดผู้ใดอยากกินน้ำอ่ะ ขันขันกล้ามา
มาครับมาตอนนี้ครับ
มาเด้อครับบ้านพิกัดบ้านจันดิวครับผม
นกคือได้มาผู้เดียวอ่ะ
กำลังคั่วกำลังคั่วปล่อยเขาไว้ตลาด ที่ได้ไปฮับคือเอาเลย
วันเมื่อไหร่มันเสียไปขายบ่
เสียแล้ว เสียเสียเลย
ไอ้อยู่ซอยนี่ไหมคือเขาบ่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เป็ดเด้อครับนี่มันหมูหน่อยเด้นี่
เป็ดครับเป็ด
เป็ด
รู้
เป็ดซีพี่ครับมันเป็ดบ้านนี่
ไอ้ดิวเขาไม่ได้บอกไอ้ดิวก้อนหนีไม่ได้มานี่
อะไรครับ
กูไปมันแซง
กินอิ่มเบิดบ้านครับตัวใหญ่ป่านนี้
นี่คือขั้นตอนการแล่ถอดเสียครับถอดเสียเป็ด
ทอดเสียเป็ดครับ
โอ้คอยคิด
ถ้ามันเป็ดสดนี่ก็เอากั้นหุงเลยเนาะมันเป่าอ่ะ
แงน แต่เขาใส่วิธีเร่งรัดครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
มันเป็ดสดนะเป็ดฟิตเป็ดฟิต
เป็ดฟีดครับนี่เป็ดฟีด
ไอ้ดิวไม่มีความเร็วเลย
เป็ดตลาด
ที่ เป็ดฟิต
อื
นะครับ
ม
แค่นั้นเดี๋ยวการหุ้งหมดแล้วเขา จะเป็นล้มหมดครับร่างโตก็ได้หน้าโตตัวเถาเนี่ย
ครับ นี่แหละครับเป็ดเป็ดปีดมันยังบ่หยาบคือยังเป็ดบ้าน
เนี่ยครับ
ต้มข้าวเดียวได้กินลาบข้าวเดียวได้กิน อุปกรณ์ข้างเคียงครับอันนี้ครับ ผัก
พร้อมเลย
หลายอยู่
ผัก
ได้เปลี่ยน
ตะไคร้ครับตะไคร้ ไอ้นี่ก็ที่พริกแห้งนี่
กันมองไม่ใช่ปะ
พริกแห้งครับกับ
ลูกน้องไม่ใช่เบิด
เงี้ยงกันนี่ ใบ ใบมะกรูดครับ ลูกมือครับ จานอาร์ตครับจานอาร์ต
จาร์นักกีฬาครับ
<laughs> ได้เข้าว่ามันดิ
อืมมันเยอะครับ
มันเนี่ยเลย
ร้านกาแฟครับ
บ๊ายบาย
<laughs> เป็นน้ำมาลำเนาะธรรมดา หมานคัก
ไปเลยบุกคนไหนเยอะมาแรงอ่ะ
รอผิดครับรอผิด
โอ้ตอนแรกข่อยรุ่นเนี่ยเดี๋ยวตอนแรกนึกว่าสิกินเต็ม
เอาพี่น้อง เอาไว้สำนีก่อนเดี๋ยว บัดขั้วแล้วเดี๋ยว ไทยเบิ่งอีกรอบครับทอดหนังเป็ดครับ นี่อันนี้ ตัวเด็ดครับนี่ อันนี้ก็หนังเป็ดนี่ทอดจนกรอบเรียกว่าอันนี้คนละรอบนี่
เอ้
อันนี้หอมกระเทียม
ย แต่แซ่บแท้
มีสุแนว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอฝีมือ
เป็นฝีอยู่มือบ่
เอ้า มาซอยใบมะกรูดดิโอ้ใบมะกรูดไม่เป็น เดี๋ยว บัดปรุง บัดปรุงยังมาไทยให้เบิ่งไหม อันนี้ให้เบิ่งแต่ว่า ไปเบิ่ง สตูดิโอ
เราไปดูนะคะ
สตูดิโอกำลัง
อันนี้ก็คือพ่อครัว เฮ็ดหยังน้อนี่
นี่ครับ น้ำคว้าครับพี่น้อง
ทั่วแล้วอยู่
ฟักเป็ดครับ
เป็นจะได้กินจากทุ่มนี่
ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับประมาณสี่ทุ่ม ครึ่งครับสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มหาทุ่มเจ้
อันนี้การกินมื้อเช้าครับ
กลับไปนอนเถอะ
โอ้ยมันเปิดเลยว่ะ
เรื่อยๆคำสั่งว่าอยู่
อันนี้นะคะ วันนี้เรามอบหน้าที่ให้พ่อครัวผู้ชายอะให้พ่อครัว
แมนฟักครับ
ผู้หญิงพระ
ผู้หญิง
นี่หนังติดจังไรนะครับเวลามันเปียกแสฟิตไหมครับมันเลียหนังหนักนะครับ อาทิ
ละแซ่บคือ
อาทินี้
บ่แม่นกลับมาสิได้กินบ่แม่นตัวนี้
เก่า
โอ้
ตีกินเวิร์ด
หาบตัวเวลาไปได้กินอยู่มันเนี่ย <laughs> กินไว้อยู่
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งจะไปเบิ่งตอน
โอเคครับเดี๋ยวบัดย่ำปรุงจังเงิน จังเอาไหม
อ่านี่เฮ็ดหยังจ้า
กำลังเข้าขั้นตอนปรุงครับ ใส่ผงนัว ไม่ใส่หลายดอก ว่างหันเอาเนื้อไปกัว พริกช้อนเดียวพอวะ
เอาถูกเจ้าเลย
ยังซิมไหม ขอขัวเขาเดี๋ยววะ
เอาขอไว้ยังไง
ทำไมเป็นอย่างนี้
ฝีมือหมอลำโน๊ต พิศณุ
นะครับ
แซ่บๆเด้อ
เดี๋ยวปล่อยให้เขา
ครับมันไม่อยากเปิดร้านซื้อดิ ถ้ามันเปิดร้านนี่ยันแถวนี้มันไม่ขายนะ มะนาวครับมะนาว
ตากล้องจำเป็นเด้ออดเอา
เห็นคนมาเลยนี่
เชฟขึ้นนี่ใจมีนะครับคือนี่หอดแก้ได้บ้างไหม
ไม่ครับ มันเป็นจรรยาบรรณเชฟเด้
เฮ็ดหยังก่อ ปิดแก๊สบัดอยู่เรือนบ่ปิด
เนี่ยโอ้ยจะเป็นนั่นอยากว่าใส่กล้องให้ มาคักว่ามันคน
<laughs> คนตัวนี้บ่แม่นหมา
นี่
บ่แม่นหลานถ่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเดียวว่าสานก๋วยเตี๋ยวเลยติมื้อนี้
เออ บ่นำไอ้ก๋วยเตี๋ยวเบิดบ่ได้ซื้อ ใส่มะนาวเปรี้ยวๆหน่อยครับ ถ้า ถ้าเขาครัวครับบัดนี้ น้ำปลา ว่า เกลือเกลือเกลือ ใส่เกลือครับใส่เกลือ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ทำงานจะเป็นครอบครัวแล้ว ของคู่คู่นี้ก็
พอครับ ขาด ขาดข้าวคั่วครับตอนเนี้ย <coughs> กำลังขัวอยู่ข้าวคั่ว
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วเก็บอาตาเปีย
บ่แม่นลาบหมู
เป็ดเป็ดเป็ด นี่ครับ หนัง ตูด
เซากรอบแล้วบ่
หัว
ก็วางไว้กับกระเทียมก็ได้เธอ
อืม หนังนี่เขาต้องทอดกรอบด้วยครับย่ำย่ำ บ่หยาบ แห้งโพดว่าต้องใส่น้ำต้มวะ
เก็บไป
หาน้ำต้มก่อนครับ
ไปเนี่ยมัน เสียอีกวันนึง
เนี่ย
ผมมุ่งไปไม่จ้างงานไปเนี่ยมาตายอีก
บ้านเรา
อืมเห็นปะ
บ้านเราคนตายไปเนี่ยอย่าฟังเอาว่าตายอีก
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อยู่จ้างงานแล้ว
อืม
มาตายก่อน
น่าอร่อยมาก
ชิมก่อน อืม
งานไรเรียปวดหัวเลยปล่อยช่วยเรียมาทางไหนอะไรอยู่
มีเรื่องไร
อีเวนต์ไรซ้ำไอ้ปูอ่ะหยุดไม่ได้ปะ
ส่วนความเปรี้ยวครับ รู้สึกว่าความเปรี้ยวยังไม่ได้ ครับครับ เดี๋ยวครับ
ข้าวคั่วคั่วเองใหม่ๆหอมๆร้อนๆจากคุณอาร์ต
ไม่ดูว่าเคยกินเลย
คิดสุดเลยว่ะ
โอ้โยนมาได้เถอะ ผมเดือดบ้างอ่ะ
บัวมันใส่เป็นแล้วมันข้าว
ไม่มีอะไรเขาเดียวเหมือนที่ว่าแหละ
ไก่ได้ไปเนาะข้าวคั่ว
ต้องน้ำเดือดก้อนกินเป็ดเออ เป็ดนี่มันบ่เข้าหรอกวะ
ต้องรับเสือ น้ำเดือดแล้วเราจะผสมกัน
โอ้ยแล้วแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย ลาบเป็ดครับลาบเป็ด เหลือต้มครับท่านแล้ว อันนี้หัวเป็ดท่าบีครับ ผักแคบเอ้าผักสลัดอยู่หันก็มีเด้เอามาอยู่ไหมเออ รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ย สดจะค่ำกันนะ
เดี๋ยวหาฟังกัน มาครับ ลาบเป็ดสูตรเหี่ยวหมูครับ
สดค่ำหน่อยแต่ว่า
อืม
เป็นไงครับ
จำน้อยมากครับพี่น้องถึงเครื่องถึงอารมณ์
ครับ แซ่บป่ะนี่
ที่สุด
เออ มาแซ่บสิไปความทิม
เผ็ดที่สุด
<laughs> รู้มาครับพี่น้องครับ อืม มาเด้อกินข้าว
เปิดซื้อเลย
<laughs>
อืม
อืมครับ พี่
โห
อย่าเฝ้า ท่านใดล่างโอ้ย
คักเอือ
รออีกแล้ว
ตามด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ แก้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ก็ตัวกินข้าวก่อน